เอาว่าแม่นคือมันบอกกัน ถ่ายรูปไว้นะ ถ้าเขาไม่มา
สวัสดีครับพบกับลุงแอกพาแซ่บคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมายโสธรนะครับเด้อมาเบิ่งเขื่อน เขื่อนแม่น้ำซีเนาะยโสธรเฮา อ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำ สุดยอด คนตกปลากันหลายครับ เบ็ดกระชากครับ
ให้มันเห็นน้ำได้หน่อยเป็นเห็นน้ำเข้ามาอยู่
โอ้ยน้ำแห้งครับพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านนะ เขื่อนยโสธรครับผม ช่วงนี้หน้าหน้ามันขึ้นเนาะครับเนาะ พามาตอนหน้าแล้งนะครับเออจะไปค้นหาปลานี่หลายครับอันนี้ก็ยังมีอยู่ครับ เบิ่งร่องรอยมาหาปลามีเบ็ดนะ ปลาคือสิหลายอยู่ครับโอ้ย ยกย่อยกสะดุ้งนะครับ เรือหาปลาข้างในครับ สีมาหาปลาไปก้อยครับที่มีปะเนาะ บ่ได้มาหาหรอกครับสิมาหาซื้อเขา ขั้นมาหนาแรงเนี่ยมันสิหลายครับปลายกโอ้ยได้อย่างหลายเลย จะไปเบิ่งเขายกสะดุ้งครับได้บ่ โอ้น้ำแห้งครับพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลีครับ โอ้ยห้อยเขาก่อไฟไปตกปลายามคืนเนาะครับนะ มาลุ้นกันพี่น้องได้บ่ โอ้เป่าสะอาดครับ ปลาบ่หลายมันมันบ่หลายหรอกครับมันหลายอยู่แต่ว่าน้ำมันหลาย เบ็ดกระชากได้ครับนะ ถ้ามันกระชากถึงตัวปลาเนี่ยก็เอารถ ไม่ได้ตัวใหญ่ อืม ตัวหนึ่งบ่สองตัวบ่ค่อยหมานครับน้ำมันหลาย โอ้ยน้ำพี่น้อง ในกระชังไหมข้างหลังอันได้หลายบ่ โอ้ได้พอโอ้หลายอยู่ตัว ขายยังอะ ขายบ่ ว่าจะมาหาซื้อไปก้อยเด้อเนี่ย
พูดจะทางใต้พุ่น
ทางใดครับ
พูดทางล่างพุ่นนี่
อ๋อมีอยู่มาทางพุ่น
แม่นแม่น
โอ้ครับ แม่น้ำชีครับผม จังหวัดยโสธร บรรยากาศดีแต่ในครับ แดดก็บ่ออก ฟ้าครึ้มนะครับช่วงนี้ฝนตก น้ำไหล บรรยากาศหาอยู่หากินครับผมอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวสิลองลองย่างไปเบิ่งทางบุญครับเพิ่นสิมีขายบ่น้อปลา คันมาหน้าแล้งนี่หลายครับโอ้ยปลาสดๆครับเอาไปก้อยใส่มดแดงแซ่บครับ แต่ว่าแนมนี่มันหน้าฝนเนาะหน้าน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เบิ่งเรือเพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดคือจั่งแนวซ่อนนี่แหละครับยามนั่นก็สิ เอาลงน้ำเนาะสวนไปคือจั่งซ่อนสวิงนี่แหละครับแต่ว่าโคตรใหญ่เด้อครับเด้อ หาซื้อปลาได้บ่เนาะบัดนี้ เฮ็ดกินหยังกินเนาะมื้อแลงนี่โอ้นี่เด้แนวกิน ว้าต้มไก่เป็นหยังล่ะบัดนี้คุณครับเรือเพิ่นมาแล้ว โอ้ยเพิ่นซ่อนเอาแนวใดเนาะ ใหญ่คักพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ นี่แนวตักปลาแนวสอนปลาเด้อครับ โอ้มันเป็นตะข่ายน้อยๆครับ จั่งสีปลา ขาวหน่อยปลายังกระติดครับ มาละ โอ้มันสิขึ้นมาจอดบ่เนี่ยเนาะ โอ้ยมึงไม้ไผ่เพิ่น โอ้ยวิธีหากินเนาะครับเนาะ หัวคนนี่สุดยอดเลยเนาะ นี่ครับสุดยอด ยังเป็นตะไคร่นะครับ โอ้ย ปลายังกระถือเบิดแล้วแนวเนี่ย โอ้นี่เฮ็ดเฮ็ดนั่นลักสอนมันบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเบิ่งเอาโลด ป๊าดพี่น้อง โอ้ยเรือเพิ่นไหม
กระดก
มีบ่ โอ้ยบ่มีซ้ำ
มีแต่ปลาอู
ปลาค่อยบ่มีติ
มาเบิ่ง ซ่องอยู่หันบ่เห็นนี่ อืม
โอ้ โอ้ยปลาหมู ต้มยำแซ่บขนาดครับเนี่ย โอ้ยปลาค่อยบ่มีครับปลาสอยบ่มี มีแต่ปลาร่วมปลาอิหยังน้อยๆปลาอีแปบเนาะ บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยปลาก้อย มีแต่ปลาแนวอื่นปลาย่อนปลาอิหยังเนาะตำลำหมกจั่งซั้นแหม อยากกินก้อยปลา <laughs> ใส่หมดแดงเด้อครับเด้อแซ่บๆ มาถ่ายเบิ่งวิวเนาะครับมื้อนี้ สวยงามอยู่โอ้เอาซ้อนเรือเพิ่นเด้อเนาะ โอ้ยอุปกรณ์หาปลาเพิ่นสุดยอด คือจั่งสวิงยักษ์นี่ครับ คือสิเอาลงน้ำแล้วก็ซ่อนเอาเอาเรือ ดันดันเอานะครับเนาะ แต่ละลำสุดยอดเลย นี่บ่หึ ปลาบ่ได้เอานี่แนวนี้แนวนี้อย่าปากเด้อครับเด้ออย่าปากเด้อ ต้มต้มต้มโอ้ยต้มกับลาบนี่แซ่บครับ เดี๋ยวผมสิย่างขึ้นไปเทิงพุ่นเลยนะครับเด้อเทิงสะพานเขื่อนพุ่นล่ะ ไปเบิ่งเขาอัน เบ็ดกระชากครับเบ็ดกระชากปลา ไปเบิ่งมันเพิ่นได้บ่น้อเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อครับเด้อ เขื่อนยโสธรครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเขากระชากปลา พี่น้องเอ้ยน้ำ ตัวยานครับ ได้ปะครับ
แต่มันมีวัดของมันเลย
โอ้ โอ้คนกระชากเอาแนวนี้ตัวครับนะ อันเขาใส่เบ็ดหลายๆตัวลงไปบ่ครับ
นะครับ
เบ็ดอันนี้ไหม
อันนี้ใส่สิบห้าบาทครับ
โอ้
สิบห้าตัว
ปลาสิบปลาตัวครับผม โอ้ถ้ามันถือปลามันก็สิกอบ่ครับ
ครับ ถ้าหมดถึงเดือนครับ
เออแล้วแต่จังหวะเนาะ
ครับ
เบิ่งครับเบิ่งเรือมัน เป็นจังไดโอ้คนเอาลงครับ เอาลงก่อน เร่งเครื่องแล้วบัดนี้คือจังสอนเลยครับ โอ้สุดยอด ถ้าปลามันถือมันจะอยู่ในหันเนาะครับเนาะ โอ้ย
รู้ดอก
ปาดพี่น้องเลย โอ้คนกระชากเอาตัวครับบ่ได้ใส่เหยื่อนะครับเป็นเบ็ดกระชาก ใส่เบ็ดหลายๆตัวครับตัวใหญ่ๆบัดนี้ ย่ามกระชากพอปลามันมาโดนก็สิถึก ส่วนลำโตส่วนหางส่วนหัวมันก็แล้วแต่นะครับมันสิติดเลย งานได้ครับแต่ว่าได้ตัวหนึงก็คุ้มครับตัวใหญ่ พี่น้องโอ้ยบ่แม่นหน่อยๆเด้อ ใส่เบ็ดมันใหญ่มันยาวครับผม อ่าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อลุงแอ๊กก็ ถ่ายบรรยากาศเขื่อนยโสธรในเบิ่งครับ ฟังเสียงน้ำพี่น้องเอ้ยสัญญาณครับ มักกะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงแอ๊กด้วยเด้อครับเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม